สวัสดีค่ะ น้องลูกหว้า มิสควีนพิษณุโลกพิทยาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ขอใช้โอกาสในครั้งนี้พูดถึงวันสำคัญของมนุษยชาติอีกวันหนึ่งนะคะ คือวันสิ่งแวดล้อมโลกหรือ World Environment Day วันสิ่งแวดล้อมโลกค่ะ ถูกกำหนดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า หรือคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ในที่ประชุมใหญ่ขององค์การสหประชาชาติ ณ กรุงสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดน ซึ่งเป็นการประชุมระดับโลกเรื่องสิ่งแวดล้อมครั้งแรกในประวัติศาสตร์ โดยมีชื่ออย่างเป็นทางการว่า United Nations Conference on the Human Environment จากการประชุมครั้งนั้นได้มีการเสนอให้วันที่ ห้า มิถุนายนของทุกปีเป็นวันสิ่งแวดล้อมโลกค่ะ และจะเริ่มต้นจัดกิจกรรมอย่างจริงจังในปีถัดไปค่ะ คือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ค่ะ เพื่อให้เป็นวันที่ประชาคมโลกจะร่วมตระหนักรณรงค์และแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม โดยจะมีประเทศเจ้าภาพหลัก และมีธีมเฉพาะค่ะ เพื่อเน้นย้ำปัญหาสิ่งแวดล้อมที่กำลังเร่งด่วนค่ะ เช่นปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาค่ะ มีธีมว่า Best Practice Pollution หรือกำจัดมลพิษพลาสติก ส่วนปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ มีประเด็นเกี่ยวกับการฟื้นฟูระบบนิเวศ ความยืดหยุ่น และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ นับว่าเป็นเวทีระดับโลกที่ผลักดันทางภาครัฐ เอกชน และประชาชนให้ลุกขึ้นมาดูแลโลกอย่างจริงจังค่ะ แต่สิ่งสำคัญกว่าธีม คือหัวใจของพวกเราทุกคนค่ะ เพราะโลกที่น่าอยู่เริ่มจากคนที่หันมาเห็นคุณค่าของธรรมชาติรอบตัว เราทุกคนต่างมีส่วนร่วมในการดูแลสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะมากหรือน้อย การแยกแยะอย่างถูกต้อง การลดใช้ถุงพลาสติก หรือแม้แต่การแชร์ความรู้เรื่องสิ่งแวดล้อมไปยังผู้อื่น สิ่งเล็กๆที่ทำอย่างต่อเนื่องจะกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ได้ค่ะ ดิฉันเชื่อว่าความงามภายนอกทำให้คนหลงรักได้ในครั้งแรก แต่ความงามภายในที่เปล่งประกายจากความรับผิดชอบต่อโลก จะทำให้โลกรักเราตลอดไป เราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขสิ่งที่เราทำกับธรรมชาติได้ค่ะ แต่เราสามารถเริ่มต้นใหม่วันนี้เพื่อปกป้องโลกที่เรารัก บ้านหลังนี้มีเพียงหนึ่งเดียวค่ะ เราไม่มีดาวสำรองให้เราย้ายไป เพราะฉะนั้นลูกหว้าขอเชิญชวนทุกท่านมาเป็นพลังบวกให้กับสิ่งแวดล้อมด้วยกันนะคะ ไม่ใช่เพื่อลูกหว้าค่ะ ไม่ใช่เพื่อรางวัลใดๆ แต่เพื่ออนาคตของพวกเราทุกคน เพราะถ้าเรารักโลก โลกจะรักเรา ขอบคุณค่ะ